สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกสาม นะครับ ต้องบอกเลยว่าวันนี้ตลาดหุ้นไทย ก็ต้องแหมถือว่าปิดมาแบบว่าคานขึ้นมาเขียวจนได้นะครับ เรียกว่าหลังจากที่ช่วงเช้าทำเอาหวาดเสียวลงไปหลุด หนึ่งพันสองร้อย จุดนะ แต่สุดท้ายมาปิดตลาดก็ถือว่ายังอยู่ในแดนบวกแม้จะเป็นบวกแบบว่าเล็กๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าแข็งแรงกว่า เพื่อนๆนะในรอบเอเชียเองตรงจุดนี้ในขณะเดียวกันในตลาดที่ดาวโจนส์ล่วงหน้าก็ถือว่าบวกอ่อนๆนะในส่วนของตลาดยุโรปก็มีการปรับตัว ลดลงนะในเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับการ แพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะต้องบอกเลยว่า ยังคงมีการแพร่ระบาดนี้เกิดขึ้นนะแต่ว่าหรือคงไม่ถึงขนาดต้องกลับมา เดินหน้านะใช้มาตรการแบบว่าดุดันเข้มข้นนะในสำหรับในเรื่องของการล็อกดาวน์นะครับแต่เรื่องของการเว้นระยะห่างหรือว่า social distancing นี่คงจะมีการกลับมาใช้กันแบบว่าต้องแบบว่า เข้มงวดกันนะพูดง่ายๆนะครับในขณะที่บ้านเราเองก็ต้องบอกเลยว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อก็ถือว่ามาจากต่างประเทศนะพูดง่ายๆก็ยังเกิดขึ้น มีเพิ่มเติมขึ้นมาถือว่าเป็นอะไรที่ เล็กน้อยนะครับผมแต่ว่าแต่ก็ต้องมานั่ง นั่นเรียกว่ามานั่งจับตามองกันแบบว่าอย่างใกล้ชิดในขณะที่บ้านเราก็เริ่มมีประตูเล็กๆนะฮะเรียกว่าเริ่มเปิดให้ นักท่องเที่ยวนะครับเรียกว่าสามารถเดินทาง เข้ามานะในประเทศไทยได้เรียกว่าแต่ก็ต้องมากักตัวอยู่ใน สถานที่กักตัวพูดง่ายๆนะในเป็นเป็นเวลา สิบสี่ วันในจุดนั้น นะครับซึ่งในส่วนของต่างประเทศตัวแปรก็ยังคงเป็นเวียนอยู่เรื่องราวเดิมๆนะรวมถึงเรื่องของมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมของ สหรัฐนะก็ยังไม่มีความคืบหน้านะครับในขณะเดียวกันผมเชื่อว่าทั่วทั้งโลกเองก็ยังคงเฝ้าติดตามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ เลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในวันที่สามพฤศจิกายนนี้เรียกว่าสัปดาห์หน้านะเราก็จะได้มาลุ้นกันในจุดนี้ผมเชื่อว่าตลาดทั่วโลกเองก็ จับตามองนะพูดง่ายๆอาจจะยังคงไม่ เคลื่อนไหวกันแบบว่าหวือหวากันมากนักคงอยู่ในกรอบกันแบบว่า จำกัดตรงจุดนี้นั่นนั่นคือเรื่องราวของปัจจัยต่างประเทศในขณะที่ปัจจัย ในประเทศบ้านเรานะครับก็ยังคง วนเวียนอยู่เรื่องของเหตุบ้านการเมืองนะครับซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่สองที่มีการประชุม รัฐสภากันเรียกว่ามีการออก แนวความคิดเรื่องของเรียกว่าจะหาทางออกยังไงให้กับประเทศนะครับตรงจุดนี้ซึ่งวันนี้เองทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็กล่าวในที่ประชุมร่วมรัฐสภานะฮะสมัยวิสามัญนะที่มีการอภิปรายโดยไม่ลงมติเป็นวันที่สองก็ออกมายืนยันว่าจะไม่ลาออกนะครับจากตำแหน่งตามข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับซึ่งก็บอกเลยว่าไม่ต้องการที่จะรักษาอำนาจแต่ทำหน้าที่ยังไม่จบตรงจุดนี้นะครับเรียกว่า ก็ถือว่าเป็นหน้าที่นะของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะเรียกว่าหน้าที่ยังไม่จบก็ต้องทำงานกันต่อไปนั่นคือ มุมมองนะหรือว่าเป็นวลีที่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้มีการกล่าวในที่ประชุมในวันนี้เองนะครับตรงจุดนี้เรียกว่าผมเชื่อว่าเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาประเทศนะยังต้อง ยังมีอีกมากมายนะครับต้องมาวางโรดแมพมาวางเรื่องของโปรเซสมาเรื่องของขั้นตอนกันแบบว่า อย่างใจเย็นนะและอย่างรัดกุมนะเรียกว่านี่คืออนาคตของประเทศชาติรวมถึงเศรษฐกิจของประเทศด้วยต้องอย่าลืมว่าเรื่องราวเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของ ไวรัสโควิด สิบเก้า นี่ ส่งผลกระทบต่อทั่วโลกนะเรียกว่าเศรษฐกิจทั่วโลกได้รับผลกระทบนะเรียกว่าเราต้องจับมือกัน ฝ่าฟันก้าวไปข้างหน้าด้วยกันนะครับผมซึ่ง ต้องบอกเลยว่าในส่วนของตลาดหุ้นไทยวันนี้ถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรียกว่าดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย แปดจุดเก้าห้า จุดนะครับเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเก้าแปด จุด คิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ล้านบาทสำหรับห้าหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายกัน สูงที่สุดประจำวันนี้นะครับอันดับหนึ่ง เอส ซี จี พี นะครับเรียกว่าวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า สตางค์คิดเป็น ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง ล้านบาท อันดับที่สองนะครับ เอ โอ ที วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ ห้าสิบสี่บาทยี่สิบห้า สตางค์เพิ่มขึ้น ห้าสิบ สตางค์คิดเป็น ศูนย์จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสองจุดแปดเก้า ล้านบาท อันดับที่สามนะครับ ซี พี โอ ในวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ ห้าสิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์ ราคาไม่มีการเปลี่ยนแปลง มูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบจุดศูนย์สอง ล้านบาท อันดับที่สี่นะครับ ปตท.วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สามสิบสอง บาท ลดลง ยี่สิบห้า สตางค์คิดเป็น ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง ล้านบาท อันดับที่ห้านะครับ เคแบงก์ วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ เจ็ดสิบสี่ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ลดลง ยี่สิบห้า สตางค์คิดเป็น ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ ร้อยยี่สิบสามจุดสี่เจ็ด ล้านบาท นั่นคือห้าหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายกันสูงที่สุดประจำวันนี้นะครับ เรียกว่าภาพรวมจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะต่อสายไปถึงอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์ถือว่าเป็นกูรูประจำรายการกล้วยหอมกับกูรูช่วงแรกนะเรียกว่าจะมาให้ทัศนะให้มุมมองในวันนี้ แล้วก็มุมมองของทิศทางการลงทุนในวันพรุ่งนี้ว่าตลาดหุ้นจะเคลื่อนไหวอย่างไร เดี๋ยวผมจะต่อสายไปถึง อาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์ประธานเจ้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนต้นทานคอร์ปอเรชั่นจำกัดนะฮะจะว่าจะมาให้มุมมองสักครู่ครับผม ครับผมนะอาจารย์น่าจะยังติดธุระลูกค้าอยู่นะหรือว่ามีธุระยังไม่สามารถติดต่อได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาวันนี้ก็มีบทวิเคราะห์นะครับหรือว่ามีมุมมองทัศนะมุมมองเกี่ยวกับการลงทุนของหลากหลายโบรกเกอร์นะครับซึ่งวันนี้ก็ขอหยิบมาหนึ่งโบรกเกอร์หรืออีกหนึ่งมุมมองผมว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็จะเล่าให้กับนักลงทุนได้รับฟังข้อมูลว่าโบรกเกอร์นี้มีมุมมองอย่างไรนะนั่นคือตัวของบริษัทหลักทรัพย์ Trinity นะครับต้องบอกเลยว่าเขามีการประเมินเลยนะว่าดูจากปัจจัยหลายๆตัวแปรนะครับประเมินเลยว่าโอกาสที่จะหลุด หนึ่งพันสองร้อย จุดเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่า เป็นไปตามที่เขาประเมินเอาไว้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าหลุดแล้วนะ ทางด้านของ นักวิเคราะห์ของ Trinity เองก็บอกว่าเป็นจังหวะนะครับเรียกว่าในการทยอยเข้าสะสมหุ้นขนาดใหญ่นะเรียกว่าหุ้นที่ต้องดูว่าเป็นหุ้น top pick ของค่ายของ Trinity ก็มีหกตัวนะครับนั่นคือตัวของ เอส ซี ซี นะครับ Delta ซี พี เอฟ Home Pro ศรีตรังโกลฟหรือว่า เอส ที จี ที แล้วก็ แบม หรือว่า บี เอ เอ็ม นะครับเรียกว่าเนื่องจากประเมินว่า downside นะของ SET Index นะเริ่มจำกัดแล้วนะในบริเวณตรงจุดนี้เรียกว่ายังคงมองแนวรับที่สำคัญ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ จุดนะเรียกว่าเช่นเดิมนะเรียกว่าเรื่องราวเกี่ยวเรื่องของความกังวลของการแพร่ระบาดนะครับของโควิด สิบเก้า เองนะเรียกว่า ในสหรัฐเนี่ยเรื่องของการล็อกดาวน์เขามีความเชื่อว่าคงจะยังไม่เกิดขึ้นนะแต่นโยบายเรื่องของ Social Distancing นี่ยังคงดำเนินการต่อไปโดยเฉพาะเรื่องของการให้ทำงานจากที่บ้านหรือว่าเรียนการเรียนออนไลน์น่าจะยังคงมีอยู่ต่อไปนะเพื่อที่จะป้องกันความเสี่ยงในการที่อาจจะติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งนอกจากนี้ทางด้านของนักวิเคราะห์หลักทรัพย์ของ Trinity เองนะต้องบอกเลยว่าเขามีการไปสำรวจนะครับยอดส่งออกสินค้าของไทยนะที่ส่งขายไปยังสหรัฐในช่วงที่สหรัฐมีการล็อกดาวน์นะครับอย่างเข้มข้นตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงเดือนพฤษภาคมนั้นนะก็จะมีเพราะว่ามีหลากหลายหมวดสินค้าที่มีการขยายตัวอย่างน่าสนใจนะซึ่งน่าจะเป็นสินค้าที่ได้รับประโยชน์นะถ้าหากไม่ว่าทางด้านของธีมของ Social Distancing เนี่ยในสหรัฐยังคงดำเนินต่อไปนะเรื่องทางด้านของนักวิเคราะห์ของ Trinity เองนะก็มองหุ้นนะเรื่องของอาหารทะเลนะกระป๋องแปรรูปอาหารสัตว์เลี้ยงนะเรียกว่ามองหุ้นที่เกี่ยวข้องก็คือตัวของเอเชียนนะครับในส่วนของฟิล์มนะที่ใช้ผลิตผลิตสินค้าจำหน่ายพวกบรรจุภัณฑ์อาหารนะเขามองหุ้นที่เกี่ยวข้องนั่นคือตัวของ พี ที แอล นะครับในส่วนของถุงมือยางที่ใช้ในการบริการสาธารณสุขนะครับทางด้านของนักวิเคราะห์หลักทรัพย์ของ Trinity ก็มองหุ้นที่เกี่ยวข้องที่ได้แก่คือตัวของสีตังกรุ๊ปหรือว่า เอส ที จี ที นะครับเรียกว่านี่คือมุมมองของนักวิเคราะห์นะครับของ Trinity นะก็นำมาเล่าให้กับนักลงทุนเนี่ยได้รับฟังข้อมูลนะถือว่าก็มีผมว่าเชื่อว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ชมผู้ฟังนะอย่างน้อยคือเพื่อจะใช้เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ในการตัดสินใจในการลงทุนนะต้องบอกเลยว่าในการต้องบอกว่าตรงบริเวณ หนึ่งพันสองร้อย จุดก็เป็นจุดต้องบอกเลยว่าแหม่เสียวไส้นะแต่การที่ดัชนีสามารถยืน หนึ่งพันสองร้อย จุดได้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ยังมีความหวังว่าจะไม่ลงต่ำกว่านี้น่าหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับผมนะนั่นคือช่วงแรกนะของรายการกล้วยหอมกับกูรูณัฐวุฒิรุ่งวงศ์ซึ่งวันนี้อาจารย์ไม่ว่างติดธุระนะครับผมมาสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับนั่นคือช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับเรียกว่าโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองประเทศไทยจำกัดมหาชนต้องบอกเลยว่าวันนี้ขอนำเสนอหุ้นเทคนิคสุดเฉียบนะเรียกว่าเฉียวเลยล่ะพูดง่ายๆนะครับเรียกว่าสองตัวนั่นคือตัวของ เจ เอ็ม ที นะครับเรียกว่าดูจาก pattern ดูจากกราฟแล้วนะคุณอภิวัฒน์บอกเลยว่าแรงซื้อแรงซื้อเริ่มกลับเข้ามาอีกครั้งนะฮะเรามองแนวรับที่ สามสิบสอง บาทนะแนวรับถัดไปอยู่ที่ สามสิบ บาทสำหรับแนวต้านของ เจ เอ็ม ที อยู่ที่ สามสิบสี่ บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะแนวต้านถัดไปอยู่ที่ สามสิบเจ็ด บาทซึ่งวันนี้ราคาหุ้นของ เจ เอ็ม ที ปิดที่ สามสิบสาม บาท ยี่สิบห้า สตางค์เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้า สตางค์คิดเป็น สองจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นคือ เทคนิคสุดแซ่บตัวแรกนะครับ ส่วนตัวที่สองนั่นคือตัวของ ที คิว เอ็ม นะครับ เรียกว่ารูปแบบโครงสร้างของกราฟแล้วเรียกว่ารุ้นเด้งระยะสั้นนะครับ มองแนวรับ ที คิว เอ็ม ที่หนึ่งร้อยสิบ บาท แนวรับถัดไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ บาท สำหรับแนวต้านของ ที คิว เอ็ม อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาท แนวต้านถัดไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ซึ่งวันนี้ราคาหุ้นของ ที คิว เอ็ม ปิดที่ หนึ่งร้อยสิบสองบาท ห้าสิบ สตางค์ เพิ่มขึ้น ห้าสิบ สตางค์ คิดเป็น ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนั่นคือช่วงที่สองนะเรียกว่าของรายการกล้วยหอมกับกูรูเป็นช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองนะเรียกว่าประเทศไทยมาให้หุ้นเทคนิคกันแบบว่าทุกวันนะสองตัวต้องบอกเลยว่าคัดสรรมาอย่างดีนะส่วนจะเข้าเป้าเป็นไปตาม แนวต้องบอกเป็นไปตามที่มองไว้หรือไม่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมผู้ฟังเนี่ยก็ต้องมานั่งจด record กันแหละว่ามีความแม่นมีความปังมากน้อยแค่ไหนนะผมนี่คือช่วงที่สองของรายการนะเรียกว่าเป็นช่วงหุ้นเทคนิคสุดแซ่บมาสู่ช่วงที่สาม นะครับของรายการนั่นคือช่วงของข่าวเด่นบจนะซึ่งทางด้านของทีมข่าวเองก็มีการรวบรวมนะครับมีการประเมินด้วยว่าข่าวไหนที่มีความน่าสนใจนะครับตัวมาหยิบยกขึ้นมาแบบว่าสองข่าวนะเริ่มจากข่าวแรกนะครับที่เรตติ้งนั่นเรียกว่าจัดเรตติ้งหุ้นกู้ของ แบม นะฮะหรือว่า บี เอ เอ็ม นะครับวงเงิน ไม่เกิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทที่ระดับ A ลบนะซึ่งทิสเรตติ้งคงอันดับเครดิตองค์กรและหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์นะครับไม่มีหลักประกัน ชุดปัจจุบันของบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์นะครับจำกัดมหาชนที่ระดับ A ลบนะด้วยแนวโน้มอันดับเครดิต stable หรือว่าคงที่นะครับพร้อมกับจัดอันดับเครดิตหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีหลักประกันชุดใหม่ในวงเงินไม่เกิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทของบริษัทที่ระดับ A ลบด้วยเช่นกันโดยอันดับเครดิตของหุ้นกู้ชุดใหม่นี้ใช้แทนอันดับเครดิตหุ้นกู้เดิมที่ได้รับการจัดอันดับเครดิตเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกสาม เนื่องจากบริษัทมีความประสงค์ที่จะเพิ่มวงเงินรวมของหุ้นกู้เป็น หนึ่งหมื่น ล้านบาทจากเดิมไม่เกิน ห้าพัน ล้านบาท ซึ่งอันดับเครดิตนี้สะท้อนถึงความชำนาญและความเป็นผู้นำในตลาดบริหารสินทรัพย์ด้อยคุณภาพของบริษัท ซึ่งบริษัทจะนำเงินที่ได้จากการออกหุ้นกู้ชุดใหม่นี้ไปใช้ในการดำเนินงานและการขยายธุรกิจนะครับ ซึ่งอันดับเครดิตพิจารณาถึงรายได้หลักของบริษัทที่ค่อนข้างจะมั่นคงและแข็งแกร่งตลอดจนถึงระดับการก่อหนี้ที่ต่ำและกระจายตัวที่ดีของแหล่งเงินทุนด้วย จุดแข็งดังกล่าวถูกลดทอนบางส่วนจากปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ซึ่งโดยหลักก็คือความเสี่ยงในด้านของการกำหนดราคาซื้อสินทรัพย์และกระจุกตัวในภาคอสังหาริมทรัพย์ อย่างไรก็ตามทิสเรตติ้งยังมองว่าความเชี่ยวชาญในการจัดตั้งราคาซื้อและกระจายตัวของประเภทสินทรัพย์และสถานที่ตั้งของอสังหาริมทรัพย์จะช่วยลดทอนความเสี่ยงดังกล่าวลงได้มากนะครับสำหรับแนวโน้มอันดับเครดิต stable หรือว่าคงที่นะครับคือคือสะท้อนถึงความคาดหมายของทิสเรตติ้งว่าบริษัทจะยังคงรักษา ผลประกอบการทางการเงินที่แข็งแกร่งและดูแลในระดับการก่อหนี้ที่อยู่ในระดับต่ำเอาไว้ได้นะครับนั่นคือ ทิสเรตติ้งนะเรียกว่าจัดอันดับเครดิตหุ้นกู้ของแบมในวงเงิน ไม่เกิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทที่ระดับ A ลบนะผมเชื่อว่าทางด้านของคนที่เป็นแฟนหรือว่าเป็นสาวกหุ้น บี เอ็ม นะเรียกว่าคงจะรับข้อมูลข่าวสารกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาสู่ข่าวที่สองนะครับเรียกว่าถือว่า เมื่อก่อนถือว่าเป็นหุ้นที่ต้องบอกว่าได้รับความสนใจนะพักหลังมาก็อัสดงไปตามกาลเวลานะครับนั่นคือตัวของเพสนะครับเรียกว่าเผยศาลนัดฟังคำสั่งยื่นคำร้องขอฟื้นฟูกิจการวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นายสรพจน์เตชะไกรศรีประธานเจ้าที่บริหารบริษัทเพส Development Corporation จำกัดมหาชนหรือว่าเพสนะฮะเปิดเผยว่าตามที่บริษัทได้แจ้งเรื่องการยื่นคำร้องขอฟื้นฟูกิจการของบริษัทและบริษัทเพสคันทรีคลับหรือว่า พี ซี ซี ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบริษัทต่อศาลล้มละลายกลางเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกสาม และมีกำหนดนัดไต่สวนคำร้องขอฟื้นฟูกิจการของบริษัทและ พี ซี ซี ในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองห้าหกสาม และได้กำหนดนัดสืบพยานเจ้าหนี้ที่ยื่นคำคัดค้านในช่วงระยะเวลาระหว่างวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกสาม ถึงวันที่ สอง ตุลาคม สองห้าหกสาม นะครับ เรียกว่า ตามหนังสือของบริษัทนะเรียกว่าที่กล่าวอ้างข้างต้นนั้นนะครับ ซึ่งบริษัทขอ ขอแจ้งว่าการสืบพยานดังกล่าวได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วศาลจึงได้มีการนัดฟังคำสั่งเกี่ยวกับการร้องขอฟื้นฟูกิจการของบริษัทและ พี ซี ซี ดังนี้นะครับ หนึ่ง ศาลได้กำหนดนัดฟังคำสั่งเกี่ยวกับคำร้องขอฟื้นฟูกิจการของบริษัทในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกสาม สอง ศาลได้นัดฟังคำสั่งเกี่ยวกับคำร้องขอฟื้นฟูกิจการของ พี ซี ซี ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกสาม ทั้งนี้หลังจากที่บริษัทและ พี ซี ซี ได้ฟังคำสั่งของศาลแล้วบริษัทจะรายงานผลดังกล่าวผ่านระบบสารสนเทศของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยโดยทันทีนะครับผมนั่นคือ สองข่าวเด่นนะฮะของข่าวช่วงที่สามของข่าวเด่นบจในวันนี้นะครับเรียกว่าถ้าเกิดนักลงทุนชื่นชอบรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่ามีการครบเครื่องนะเรียกว่ามองทั้งภาพรวมของตลาดหุ้นมองทั้งหุ้นของหุ้นเทคนิคแล้วก็ข่าวบจนะโดยเฉพาะวันจันทร์นะครับจะมีการนำมุมมองของ หลายๆโบรกเกอร์นะครับว่ามองตลาดหุ้นตลอดทั้งสัปดาห์ว่ามองอย่างไรว่าเขามีมุมมีมุมมองอย่างไรมีหุ้น top pick อย่างไรก็จะนำมาเล่าให้นักลงทุนได้รับฟังยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE รวมถึงช่อง YouTube HOONINSIDE ด้วยนะครับซึ่งสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม